ประเด็นแรกที่ลำฮอตอยู่ตอนนี้คุณเรืองไกรยื่นต่อปปชกรณีของสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็สาธิตปิตุเตชะมีความคืบหน้ายังไงคะ
ครับ ครับ
เรื่องคุณสาธิตกับคุณสุเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็ประเด็นก็เป็นเรื่องของการตรวจทรัพย์สินนะฮะ
ครับ
พอดีเอาบัญชีที่ยื่นทั้งหมด4ครั้งครับของคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยมาเทียบกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นความผิดปกติของตัวเลขนะฮะ
อืม
ซึ่งไอ้ ปัญหามันไปอยู่ที่ปีแรกที่ยื่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเลขที่คุณสาธิตยื่นไว้เนี่ยมันน่าจะสูงกว่าความเป็นจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะใน3ครั้งต่อมาเนี่ยนะครับ มีการลดราคาทรัพย์สินเช่นบ้านเนี่ย10 ล้านเหลือ6 ล้านอันนี้ไม่อยู่ในคำร้องให้ปปช.ดู
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับดูเองได้นะครับส่วนอีก2หลังเนี่ยนะครับ700,000มาเหลือ300,000แล้ว800,000เหลือ400,000อันนั้น
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
ส่วนมีโฉนดอีก2แปลงนะครับฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินครับชัดเจนครับเชิญครับชัดเจนครับ
นะครับอีก2แปลงเนี่ยโฉนดปี51เนี่ยไม่ได้แจ้งไว้มาแจ้งปีที่2 3 4นะครับครั้งที่2 3 4อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เคยเรียนต่อ พี่น้องนะครับว่าการยื่นบัญชีเนี่ยมันต้องกระทบบัญชีเป็นนะครับ
อืม
ซึ่งทางคุณสาธิตก็น่าจะดูเป็นเพราะว่าเป็นคนไปยื่นบัญชีผมนะครับอันนี้ก็คงจะบอกว่าดูบัญชีไม่เป็นเนี่ยคงไม่ใช่
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ประเด็นคุณสาธิตได้ยินนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้คุณสาธิตเองก็พยายามที่จะบอกว่ามาเล่นงานคุณเรืองไกร
จะตรวจสอบคุณเรือง
บอกว่าโอ้ให้
ครับผม
ไกร
ตรวจสอบอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอโดนสอนย้อนกลับไปอย่างนี้เจ็บหนักเลยนะคะ
ยังไงนะคุณ พอดีสัญญาณมันไม่ค่อยชัด
ค่ะคือหมายความว่าก่อน
ขอเป็นคุณสุเทพก่อนนะครับ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณ
ของคุณสุเทพเนี่ยนะครับ ของท่านเนี่ยท่านยื่นไว้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับของท่านสุเทพเนี่ยจะมีหลายครั้งมากเพราะเป็นรองนายกเข้าแล้วออกเป็นสสเข้าแล้วออก
ค่ะ
ครับ
แต่เอาเฉพาะ2ครั้งหลังเนี่ยนะครับ มันมีประเด็นอยู่ที่ว่าหนี้สินที่ท่านไปกู้มาเนี่ยจากธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่ากู้มา200กว่าล้านแล้วเนี่ยมันเอาไปใช้จ่ายเป็นทรัพย์สินประเภทใด
อืม
นะครับเพราะว่ามีข้อสังเกตว่าท่านเนี่ยไปมีที่ดินขึ้นมาประมาณ90แปลงเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ดินเขียนว่าได้มาเมื่อ30 เมษายน 55นี่เอง
ค่ะ
อืม
นะครับการกู้เงินก็กู้เมื่อประมาณ19 เมษายน 55นะครับ
อืม
อันนี้ทางการออกโฉนดที่ดินนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับแต่เฉพาะการรายงานทรัพย์สินเนี่ย นะครับอาจจะทำให้ หนี้สินเนี่ยที่แสดงเนี่ยอันนี้ยืนยันได้เพราะธนาคารมีหนังสือรับรองแต่ทรัพย์สินที่แสดงเนี่ยอาจจะมีบางรายการไม่ได้ระบุไว้นะครับ มีผลต่างประมาณ150ล้านนะครับ150ล้านเศษๆอันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยหลักประกันในการกู้เงินก็ไม่ได้ระบุไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับผมนะครับโดยเฉพาะหลักประกันในการกู้เงิน200กว่าล้านเนี่ยไม่ได้แจ้งว่าใช้หลักประกันอันไหนนะครับและการออกโฉนดที่ดินเนี่ย ต้องไปเช็คหลังโฉนดอีกทีว่าอันนี้ออกโดยลักษณะ เป็นการออกโฉนดใหม่หรือ นะครับ ไปซื้อมาจาก ชาวบ้านนะครับเพราะเป็น สถานที่น่าจะอยู่ที่เดียวกันแล้วก็เป็นลายแปลงเลขโฉนดเรียงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่อาจจะคล้ายๆที่เคย มีการเอานส3กหรือนส3เนี่ยมาขอออกโฉนดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่รายละเอียดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่คงน่าจะตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ครับผมมีคำถามไหมครับ
ก็ ค่ะก็ถือว่าก่อนหน้านี้คุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยพยายามที่จะยื่นข้อเขาเรียกว่าข้อบกพร่องของคุณเรืองไกรแต่ท้ายที่สุดแล้วเจอคุณเรืองไกรย้อนสอนได้เจ็บปวดทีเดียว
ครับ เอาจริงๆประเด็นเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นการย้อนสอนนะครับเพราะว่าผมชอบอยู่แล้วให้คือเราเป็นนักการเมืองเนี่ยผมพร้อมทุกวันให้ตรวจสอบผมได้นะครับแต่คนตรวจสอบเนี่ยต้องฉลาดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้ว่าเขาโง่นะครับผมว่าเขาต้องฉลาดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาเปรียบเทียบทรัพย์สินเนี่ยเขาเปรียบไม่เป็น
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าจะตรวจสอบผมเนี่ยควรจะไปที่ปปช.ก่อนแฟ้มบัญชีผมมี3แฟ้มนะครับ
ค่ะ
แต่ละแฟ้มมีรายละเอียดครบหมดนะครับถ้าสงสัยแล้วเนี่ยถึงจะมากำหนดประเด็นได้ว่ามันมีผลต่างอย่างไรตอนนี้ไปตรวจเฉพาะหน้าเว็บของปปช.แล้วก็ไปคล้ายๆว่าจินตนาการเอาเองเหมือนกับเวลาไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไปจินตนาการเอาเองไอ้อย่างเงี้ยถือว่าไม่มีหลักวิชา
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เน้นนะครับไม่ได้ว่าเขาโง่นะครับเขาไม่มีหลักวิชานะ
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวหรือนักการเมืองเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมไม่โต้แย้งที่ท่านไปร้อง
ค่ะ
เพราะว่าผมต้องการให้เกิดโมเดลการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับถ้าจะตรวจสอบผมเป็นคนแรกนะครับด้วยวิธีการแค่เอาปีที่1หักปีที่3เนี่ยแล้ว
อืม
ค่ะ
เข้าใจว่าร่ำรวยผิดปกติหรือปกปิดบัญชีเนี่ยนะครับ มันจะเกิดตัวอย่างทันทีนะครับ
อืม
เมื่อเกิดตัวอย่างแล้วเท่ากับว่าปปช.ยอมรับหลักการตรวจสอบอย่างนี้ทีนี้ผมร้องได้ครบแล้วครับ
อืม
อืม
ทุกคนเนี่ยร้องได้หมดเลย
อืม
นะครับร้องให้ตรวจสอบแบบภาษีทั้งที่กฎหมายไม่มีให้ยื่นอันนี้เป็นประโยชน์ฮะก็ยืนยันนะครับไม่ได้เป็นกังวลอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะคุณเรืองไกรคะยังมีประเด็นเรื่องของกรณีของพลเอกธีรเดชมีเพียรแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินในการขึ้นเงินเดือนของตัวเอง
เชิญต่อครับ ครับ ครับอันนี้ก็ติดตามน่าเสียดายนิดนึงคือเมื่อวานท่านติดราชการไปต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะศาลท่านก็กรุณาก็เลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นครั้งที่4นะครับก็นัดมาวันศุกร์นี้แต่อันนี้น่าสนใจน่าติดตามตรงที่ว่าถ้านะครับเพราะว่ายังต้องเน้นคำนี้เนื่องจากว่าอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลท่านนะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นประธานวุฒิถ้ามีความผิดนะครับตามมาตรา124วงเล็บ4เนี่ยนะฮะก็จะหลุดจากตำแหน่งทีนี้ไอ้ประเด็นเนี่ยผมไม่ได้กังวลอะไรเพียงแต่ว่าผมรอถามคุณศรีราชา
ค่ะ
ครับ
นะครับคุณศรีราชาเจริญพานิชเนี่ยนะฮะว่า ตอนที่ส่งคุณธีรเดชเนี่ยใครส่ง
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งท่านหรือไม่
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะถ้า
ส่งเข้าประกวด
ครับ
ส่งเนี่ย
หรือไม่ค่ะ
ใครเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินขณะนั้นนะครับคุณปราโมทคุณผานิชแล้วก็คุณศรีราชาเป็นผู้อนุมัติส่งหรือเปล่า ถ้าส่งแล้วเนี่ยมันเหมือนหรือต่างจากกรณีที่ท่านนายกปูเนี่ยนะฮะ แต่งตั้งคุณณัฐวุฒิอย่างไร
ค่ะ
หรือมันเป็นผลที่ร้ายแรงกว่าหรือไม่คดีนี้เนี่ยมีการสืบพยานโจทก์จำเลยจนเสร็จไปแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วแล้วนัดอ่านคำพิพากษาวันศุกร์20เนี่ยเป็นครั้งที่4ผมตามมาตลอดนะครับอันนี้ถ้าผลออกมาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งผมจะถามคุณศรีราชาว่าจริยธรรมของผู้ตรวจการแผ่นดินคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
นี่เรียกว่าตรวจคนอื่นแต่ลืมตรวจดูตัวเอง
ครับ
ก็อันนี้ชัดเจนฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นคนคุมกฎจริยธรรมนะครับ ท่านพูดว่าคุณกสิทธิ์เนี่ยลืมดูเก็บไว้ในลิ้นชักไหนหาไม่เจออันนั้นก็ว่าไปก็แก้ตัวไปแต่
ค่ะ
ครับ
กรณีของคุณธีรเดชนะครับท่านพลเอกธีรเดชนะครับท่านมียศด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณปราโมทโชติมงคลนะครับคุณศรีราชาคุณผานิชเนี่ยอันนี้ท่านปฏิเสธเนี่ยถ้ามีความผิดเนี่ยนะท่านคงปฏิเสธลำบากท่านควรจะพิจารณาตัวเองได้บนมาตรฐานที่ท่านกล่าวหาไปถึงคุณณัฐวุฒิที่มาเป็นรัฐมนตรีนั่นแหละนะครับส่วนคุณประวิตรเนี่ยเข้ามาทีหลังผมจะไม่พูดถึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องรับเรื่องร้องจากผมในอาทิตย์หน้าถ้าผลของคดีออกมาเช่นเดียวกับปปช.หรือกกต.ครับ
อืม ค่ะ
อ๋อละครับมีประเด็น
ฮะ
ก็ถือว่าค่ะ
หนึ่งนะฮะ
แล้วก็รวมถึงตอนที่คุณเรืองไกรไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าศาลไม่หยิบคำร้องคุณเรืองไกรขึ้นมาพิจารณาแต่หยิบคำร้องของพลตรีจำลอง
ครับ ของพลตรีจำลองศรีเมืองได้รับการพิจารณาครับคุณเรืองไกรจะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้คือจริงๆแล้วผมได้ทำหนังสือเรียนศาลท่านไปแล้วว่าผมขอถอนนะตามข้อกำหนด23นะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่ากรณี5คำร้องแรกท่านยกแล้วมันเหมือนท่านคดีที่บอกว่ามีคนเนี่ยไปปล้นเงินธนาคารนะครับอีกคนนึงมาร้องบอกว่ามีคนอีกคนนึงเอาเงินธนาคารที่ปล้นเนี่ยไปใช้จ่าย
ค่ะ อืม
นะครับเหมือนลักของโจรตอนนี้ศาลพิพากษาแล้วว่าการปล้นธนาคารนั้นไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นไอ้คนที่บอกว่าเอาเงินธนาคารไปใช้เนี่ยมันก็ต้องไม่มี
ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ผมขอและถอนคำร้องนะครับผมไม่ดึงดันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ดู
กรณีมันจบก็ต้องจบนะครับแล้วก็ที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้ายังดึงดันอยู่รู้แล้ว ผมกลัวว่าไอ้การยืนคำร้องต่อไปมันจะเป็นร้องกล่าวหาคนอื่นเป็นความอาญาด้วยความเท็จหรือไม่
ค่ะ
มันมีโทษนะครับ
อืม
ก็ฝากเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่เกิดขึ้นนี่มีหลายๆคนนะคะหลังจากที่คุณเรืองไกรนะคะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนในการที่มาร้องหลายๆเรื่องที่เป็นประโยชน์เนี่ยคนก็อยากจะบอกว่าอยากจะได้คนแบบคุณเรืองไกรเนี่ยเยอะๆเลย
ครับ
นะคะ
ครับก็ขอบคุณนะฮะก็ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็พี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เข้าใจว่า ได้ร่วมกันตรวจสอบแล้วนะครับรวมทั้งตรวจสอบตัวผมด้วยนะครับก็ขอให้ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมอย่าทิ้งประเด็นนะครับไม่ใช่เห็นว่าผมทำแล้วก็บอกว่าคุณเรืองไกรดีแล้วไม่ต้องตรวจยังต้องตรวจต่อไปถ้าผมยังอยู่ในทางการเมืองนะครับยังมีโอกาสตรวจผมได้อีก1
ค่ะ
ปีนะครับเพราะว่ากฎหมายปปช.ให้ตรวจสอบได้2 ปีหลังจากพ้นตำแหน่งกรณีร่ำรวยผิดปกติครับอันนี้ชี้ช่องให้เลยนะครับยินดีนะครับ
ค่ะ ค่ะบอกว่าเปิดให้ตรวจเลยใช่ไหมคะบอกว่าตรวจให้ครบอีก1 ปี
ครับผม
แต่ต้องตรวจอย่างฉลาดหน่อยนะ
ค่ะคุณเรืองไกรทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเรื่องของการทำหน้าที่ของคุณเรืองไกรในการทำหน้าที่ต่างๆณขณะเวลานี้ด้วยค่ะ
เอาละครับ
คือผมไม่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนเรื่องไหนอยากฝากตัวแทนของประชาชนวัน
ค่ะ
เชิญเลยครับ
นี้ศาลท่านยกว่าไม่มีกรณีอยากฝากว่าการแก้รัฐธรรมนูญท่านโหวตไปเถอะครับวาระ3นะครับทำไปเลยนะครับอย่าไปหลงประเด็นว่าพอเขาแพ้วาระ1วาระ2เขาก็มาร้องวาระ3เพราะเรื่องข้อกล่าวหามันไม่มีจริงแล้วเนี่ยนะครับตัวแทนของประชาชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
400-500 คนที่ถูกร้องเนี่ยท่านต้องกล้าตัดสินใจทำไปเถอะครับนะครับเสร็จแล้วประชาชนจะเป็นคนตัดสินนะฮะไอ้ตรงนั้นถึงจะฝากประชาชนให้ตัดสินตัวแทนของท่านอีกทีหนึ่งก็ฝากไว้เท่านี้ครับ